รถคันนี้ที่จะมารีวิวเนี่ยเป็นรถที่บอกเลยว่ามีไม่กี่คันในประเทศไทยนะครับทุกคนครับ เป็นหนึ่งในรถของหนังเรื่องเจมส์ บอนด์นะครับเจมส์ บอนด์นะครับ สวัสดีครับทุกคนครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง I am Zag ครับผมวันนี้ครับทุกคนครับบอกเลยว่ากลับมาที่จังหวัดอุดรอีกรอบนึงนะครับทุกคนครับแต่ครั้งนี้ครับทุกคนเราไม่ได้กลับมาเพื่อมาเที่ยวหรือทำคลิปเที่ยวนะครับทุกคนครับครั้งนี้นะครับทุกคนเราจะกลับมารีวิวรถนะครับซึ่งบอกเลยว่ารถคันนี้ที่จะมารีวิวเนี่ยเป็นรถที่บอกเลยว่ามีไม่กี่คันในประเทศไทยนะครับทุกคนครับมีประมาณ 4-5 คันเท่านั้น แล้วก็รถคันนี้นะครับทุกคนครับที่สำคัญเนี่ยเป็นหนึ่งในรถของหนังเรื่องเจมส์ บอนด์นะครับเจมส์ บอนด์นะครับ ภาคแรกเลยนะครับทุกคนครับเดี๋ยวผมจะเอารูปขึ้นให้ดู เป็นรถที่บอกเลยว่ามีมูลค่าสูงแล้วก็เป็นรถเก่านะครับนะแล้วก็นักสะสมที่เป็นของประเทศไทยนะครับทุกคนที่ผมบอกไปว่า 4-5 คนเนี่ยหนึ่งในนั้นคือพี่มาริโอเมาเลอร์นะครับเป็นนักสะสมคันหนึ่งเนาะก็และก็อีกคันหนึ่งเนี่ยหนึ่งในนั้นเนี่ยคือของลุงของผมนะครับทุกคนเราจะพาไปดูว่ารถคันนี้เนี่ยสวยแค่ไหนนะครับทุกคนครับอย่างที่บอกนะครับประกอบหนังเจมส์บอนด์เนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอนครับโอเคไปดูกันเลย นี่เลยครับทุกคนครับรถคันนี้เลยนะครับ sunbeam alpine Series 4นะครับทุกคนครับบอกเลยว่านี่คือรถที่ผมพูดถึงนะครับที่บอกว่ามีไม่กี่คันบนโลกนะครับแล้วก็หนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นของหนังเจมส์ บอนด์ที่เอาไปประกอบนะครับทุกคนนี่เลยครับสีแดงนะครับทุกคนครับโอเคเดี๋ยวเราจะมารีวิวคร่าวๆให้ทุกคนนะครับนะ โอเคครับทุกคนนี่เลยครับเข้ามาโอ้โหบอกเลย feel สุดยอดมากครับทุกคนเนี่ย นี่ครับทุกคนครับนี่ บอกเลยนะครับทุกคนว่าทั้งหมดในรถคันนี้นะครับใช้ได้เหมือนรถปกตินะครับทุกคนขับได้เปิดแอร์ได้นะครับได้หมดเลยครับนะบอกเลยว่ามานั่งคันนี้นะครับทุกคนครับ feel รถเก่าเนี่ยมาเต็มครับทุกคนใครที่ชอบสะสมรถเก่าเนี่ยบอกเลยว่าคันนี้ถูกใจสุดๆครับนี่ แล้วเรื่องของพวกมอเตอร์พวกการขับรถพวกพวงมาลัยพวกหน้าปัดอะไรเนี่ยนะครับทุกคนครับถูกรักษามาอย่างดีนะครับไม่ได้เสื่อมอะไรแน่นอนครับไม่มีเลยเนาะทุกอย่างขับได้นะครับแล้วก็เป็นรถเปิดประทุนด้วยถึงเวลาเนี่ยเราก็ปิดมาตรงนี้เป็นรถเปิดประทุนได้เลยนะครับนะแล้วก็เวลาขับเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้นั่งฝั่งคนขับนะครับฝั่งคนขับอยู่ตรงนี้เดี๋ยวก็อีกสักพักหนึ่งนะครับทุกคนเราจะไปทดลองขับรถคันนี้นะครับรถเก่าของเจมส์
Okay.
บอนด์นะครับทุกคนแล้วก็มีไม่กี่คันบนโลกนะครับเราจะไปขับให้ทุกคนได้ดูกันนะครับมา นี่ครับทุกคนครับอันนี้เป็นหนึ่งในโรงรถเก่านะครับทุกคนครับอาจจะจัดไม่ได้สวยมากนะครับทุกคนครับเพราะอันนี้เนี่ยเราไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะครับแต่ว่าไหนๆก็ถ่ายคลิปรถเก่าแล้วนะครับก็เลยมาให้ทุกคนได้ดูดีกว่าเนาะบอกเลยครับทุกคนครับอันนี้อย่างที่ผมบอกว่าลุงผมเนี่ยสะสมรถคันนี้แล้วนะครับก็ต้องมีสะสมของอย่างอื่นด้วยนะครับทุกคนมาเรามาดู
Okay.
รถคันนี้นะครับทุกคนครับทุกคนเคยเห็นไหมมอไซค์ BM นี่ทุกคน BM เนี่ยเวลาเราพูดถึง BM เนี่ยเราก็พูดถึงรถยนต์ทั่วไปหรูๆแต่นี่ครับทุกคนครับรุ่นมอไซค์ BM นะครับอันนี้อาจจะรกหน่อยนะครับทุกคนยังไม่ได้จัดแต่นี่ครับทุกคนดูสภาพรอบๆสภาพรอบๆยังโอเคนะครับทุกคนครับนะแล้วก็เรามาดูกันต่ออันนี้ก็จะเป็นพวกมอไซค์เก่าๆที่สะสมนะครับมี 3-4 คันนะครับนะบอกเลยว่าเก่าๆทั้งนั้นนะครับทุกคน นี่เป็นลุงของผมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคครับอันนี้นะครับก็เป็นเจ้าของที่สะสมรถแล้วก็ของเก่าต่างๆนะครับโอเคเรามาดูกันเลยครับทุกคนครับมา
สวัสดีครับ
เราจะมาดูกันว่าแต่ละคันนะครับรุ่นอะไรบ้างนะครับทุกคนอันนี้เป็นรุ่นอะไรครับ
BMW R26
อ๋อเป็นแบบมอไซค์นะครับทุกคน
ใช่ใช่สูบเดียวครับ สมัยนั้นก็มีเงินเก็บแค่นี้ซื้อได้แค่นี้
โอเคครับต่อมาเลยครับ
มันก็เก่าเป็นปี นี้หนึ่งปี1958มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ อะไรแบบเนี้ย ก็ไม่ได้ขับนานแล้วแหละ
ต่อมาคันนี้ครับทุกคน
ก็เก่าๆ Vespa GS น่าจะเครื่อง160 cc มั้งแต่
โอเคครับขั้นต่อไปเลยครับ
อันนี้ BSA N20 รถสงครามโลกเลย
โอ้สงครามโลกเลย
19 น่าจะ 41 ถึง 43 รถอันนี้สมัยตอนนั้นเรียนปี 4 ซื้ออยากได้เลยขอให้พี่ชายซื้อให้ก่อน เราไปเอามาจากพม่าเลยเนี่ยอันนี้
รถสงครามโลกเลยแล้วก็สุดท้าย
ลากมาจากใต้น้ำ
อ๋อ
อืม
เครื่องอยู่บนเรือ แล้วลากอย่างมาจากใต้น้ำหมดตอนนั้นเขา
อ๋อ เก่าเลย
อืม
มีคนนำเข้ามาให้
Okay.
ไม่ค่อยได้ใส่ใจแล้ว
แล้วก็ฝั่งนี้เป็นตัว
อ๋อพวกของสะสมนิดๆหน่อยๆใช่ฝากระทะล้อตกต่างๆไม่ค่อยเก่ามากหรอกแต่ก็นิดๆใช่ตรงนี้ก็
เกี่ยวกับล้อรถใช่ไหมครับ อ๋อแต่ละรุ่น แต่ก็มีราคา
อันนี้ก็จะเป็นพวกของเกี่ยวกับ Sunbeam แบบ พวกไมค์สำรองไว้
อืม
ไมค์เกจวัดต่างๆ เกจวัดต่างๆพวกเนี้ยของรถ Sunbeam แหละไอ้คันนี้
คันสีแดง
อืม
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เย้
เร็วเหมือนกันนะเนี่ย เครื่องตัวใหม่นี้210แรงม้าเนี่ยเอาเล่นดี โอ้
Later.
เรียบร้อยครับทุกคนครับบอกเลยนะครับทุกคนดูดิผมยุ่งเลยนะครับเมื่อกี้นะครับขับเร็วมากนะครับบอกเลยว่ารถรุ่นเก่านะครับทุกคนครับยังแรงเหมือนเดิมนะครับนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่อง I am Zag นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม YouTube Facebook IG ด้วยนะครับอยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับทุกคนครับแน่นอนครับคอมเมนต์บอกไว้ได้เลยครับนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ